แกงแซ่บๆมาแรง
คือต้องหก
และ
ฝีมือ SaoAir บ่น้อ
แน่นอน
ฮะ
แม่นละ
แม่นแหละ
ฝีมือเขาแล้วนี่ได้
แซ่บอยู่บ่
อ่าคือคำใหญ่ใช่ แซ่บบ่แซ่บบ่ กล่าวทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามาตามทางส้ม สบายดีตอนแรงๆหรือว่าตอนค่ำๆทุกคน นี่เฮามาฮอเทิร์ดแล้ว ต่อจากคลิปอันที่เฮาไปหาเห็ดเนาะ เอา นี่ เห็ดกะ ตัวนี้นะ มันบานตัวมันบานนะคะเอามาแกง นี่ ตัวนี้พร้อม สวัสดีได้
สบายดี
<laughs> มาเนาะไปหาเห็ดวันนี้นะ
มานมานได้หาบหนึ่ง
ได้หามหนึ่ง <laughs> ให้ลึกแล้วหน่อยเถอะ
ฮัลโหลฮัลโหล
สวัสดีได้ไหม
สบายดี
สวัสดีไปละ หน่อยหนึ่ง
ไปก็ไปน้ำหลานเด้อสองคนหลานกัน
อืมไปหาน้ำหลาน
เห็นเฮ็ดกะหลานเย็บมุนหมด
<laughs> ได้แต่ตีนะดอกมาได้ นี่ทุกคน สีแกง
แกกินแล้ว
คอยโทรเฮอบ่ทอนเพิ่นมาเอาเฮ็ดมาแกงนะจักเพิ่นสิมาหรือบ่มาแหละเพิ่นอยู่แต่หน้าพู้ยังเพิ่นมาแต่หน้า คันบ่ทอนมานี่เชื่อบ่ทอนเสิร์ฟฝีมือสู้ไม่เท่าเพิ่นกินเพิ่นบ่ทอนแกงเฮ็ดสู้กินได้มันตะแลงนี่ คันบ่ทอนมาคันบ่บ่ทอนบ่ได้มาแล้วก็แล้ว <laughs> ได้แกงเอา ตัวนี้บ่ได้เอาปะ
อืม ปีนี้มึงหลายเทื่อเลย ล้างแล้วแล้วมึงล้าง ล้างไปสิเลอะ
ล้างกระซ้ำ เอ้ยต้นเฮ็ดหน่อยละ เฮ็ดเอาเฮ็ดกันไป
นี่ไปต่อเหือต่อซาด
นี่ ล้างไว้แกงล้างได้สองน้ำได้ไหมเนาะ
อืม
ไม่จากนั้น มาเบิ่งได้เพิ่นก็ได้หยุด ไปพู
ต้นมาอ่านมาอีล่ามึงนะ
แต่ละน้ำเฮาหลาย
มันเฮาก็จะเล็ดบางให้มันจะเล็ดมันเก่ง เก่งน้ำลายมันบ่แซ่บ
เฮ็ดเท่าแล้วตัวนี้
มันถ้าได้เท่ามันมันบานมันหึงแล้วแต่เช้านี่นะแล้วจะอยู่ในขี้ดินเชอะ ทีนี้อันนั้นมันก็
พอดีเนาะ
หาปีได้มันก็เหี่ยวน้ำเลยมันออกจากขี้ดินเลย แต่ชื่อดีแต่
เดี๋ยวๆ
เอาบ่ได้ล้างน้ำบ่ได้
ล้างมาแล้ว
น้ำมันบ่ดำบ่
รู้ดำนี่
เฮ็ดนะ
ล้างที่จะเก่งได้ ใช่
นี่คนล้างน้ำที่สองแล้วตอนนี้นะ นี่ ล้างน้ำที่สองก่อน แกมันบ่ร้อนขี้ดินมันหลาย นี่มีมีเห็ดละโงกพร้อมเห็ดละโงกดอกหนึ่ง แต่มันหักไป <laughs> มีน้ำสาม ยามันบ่ร้อน อันทุกคนเลยว่าสีท่าเฮาบ่ทอนเพิ่นมาแกง เพิ่นยังบ่มาอยู่จับเพิ่นมาจักสิบ่ได้มาเฮาสิแกงก่อน
การ การเยอะแล้วคำละ
อย่าเข้าห้องเข้าง่ายยังบ่ได้กินจ้ำ เฮาสิแกงก่อน นี่ ใส่ เกลือเป็นโนเรียบร้อยแล้วสิตำมะขวิดก่อน
เต็มถุงซ้ำนี้ได้บ่ได้คุณน้อยแล้ว ได้บ่ถุงละโล โลละแสนป่ายเลยขณะนี้มันได้หกสิบเซอร์ ของลูก
ใส่ปลาแดกก่อน โอ้โน่ขนาดปลาแดก ตู้ คน แล้วแหละ ใส่ผักมะละพร้อม เต็มเลย สดจุ่มคูมอยู่ จนบ่เห็นเฮ็ด ให้มันสิครบพบบ่นะแม่
บ่คมบ่ แล้วก็
ทุกคน อันนี้เพิ่นเอาไว้ให้ลูกเขยเขาได้ที่เต็มกระซ่าผู้อยู่พุ่นนี่ได้
กระซ้ำกระซ้ำใหญ่
อ่าน
โยเหลูกเคยไอ้ชีพพ่อ
อ่าน <laughs> แพงลูกเขยนะเนาะ ไม่เท่าก็ไม่เท่าแพงลูกเขย
ไอ้ข้าแป้งลูกเคยได้ลูกเคย
ผู้ จงเฮ็ดเธอว่าไกหลายเนอะ
เคยมาแห้งอ่ะ
อืมโอ้ตัวนั้นนี่ ยังมีตัวนึงอยู่นะทุกคนเอ้ยเว้นอยู่ส้มพุ่นเชิงมีแต่ส้ม <laughs> เชิงไว้ให้ลูกเขย
ถ้าคือ
ลูกเขยจะรู้จักบ่เด้ไม่เท่าแพง
รู้จัก
มาจะกินข้าวแห้งก็ <laughs> ข้าวละลาเฝ้าหม้อ
เยอะเยอะแห้งแล้ว
บ่ได้กินข้าวง่ายเนาะ
ไปหาเฮ็ดเมื่อกี้เขาง่ายนั่งเฝ้าเมาแกเฮ็ดกินข้าวแต่ละลาท่า
ไปหาเฮ็ดแต่บ่ได้กินข้าวง่าย เฝ้าหม้อแกงเฮ็ดเลยนะอย่าข้าวแห้งเลย ลูกเฮ็ดกับบ่ทันใจพอนี้ ทุกคนได้ยินเสียงรถมาแล้ว บ่ทอดมาแล้วบ่จัก ชิแวบปะเพิ่นเริ่มว่านั่นน่ะ เพิ่นเด้ ไปเพิ่นได้เนาะ ไปเพิ่นได้
ซะ
เออตายเลยไหมไปเพิ่นได้ซะ
ฮะ
<laughs> สมบัตินะ ปานรู้สึกว่าน่าจิวค่ะ
สบายดีทุกคนหักอาบน้ำยา
ไปเพิ่นได้เฮ้ยวันนี้นะ
ฮะ เออ
กับเขาก็ขึ้นกับบ่ได้อยู่แล้ววันนี้ได้
เออ
<laughs> ขี้นอนมาจัก
พอดีSaoAir คิดฮอดเฮาก็เลยมาหาสาวแอร์คิดฮอด
งงแม่พระเจ้ามาจักเนาะกินทอดนะ
บ่SaoAir โทรเพิ่มมาหาทุกคนเลย
หาเรื่องใจได้
อ้าวหลีเลย
เบิ่งก่อน
โอ้ใช่ไหม
เออบ่ฮ้อนฮ้อน นี่ปลาฟดเลย
เป็นแต่แซ่บแท้สีมือ
แน่นอนแล้ว
สีมือSaoAir บ่น้อ
แน่นอน
ฮะ
แม่นเลย
แม่นแหละ
สีมือเขาแล้วนี่ได้
แซ่บอยู่บ่
แซ่บเออ
บ่บ่เฮ็ดคือแกงเฮ็ดอยู่ด่านว่า
เจ๊เฮ็ดจุดไหนก็แซ่บคือกันละวะ
บ่แซ่บนะ
นี่ ผักมะระนะใส่ผักกะหลายเนี่ยนะ
เอาชื่อละ
เอา ใส่พร้อมกันได้
เพอเขาเฮ็ดอันนั้นน่ะปี
ห้ามเลยนะเคยเห็นแต่กับแกงเฮ็ดกัน
มันก็คมนะ
บ่ทอดมากินข้าวแรกนั่นได้มื้อนี้
อะไร
เห็นปะ
ฮะตัว มาสิว่ามาเอาเฮ็ดทุกคนเลยแต่ว่า อันนะ ปรับเพิ่นแกงเฮ็ดแล้วก็เพิ่นเพิ่นจะให้สู้กินอยู่กินนำอยู่กินนำก่อน น้องติหนุ่ยยันยันน้องติหนุ่ยเพิ่นเสียใจ เฮ้ย
พี่ชายว่าแซ่บมาหลายคาบแล้ว
เฮ้ย
บ่ทอดบ่ได้บ่ทอดกินข้าวนำ
ลีกินข้าวบ่แซ่บมาหลายคาบเนาะหลายคาบเสร็จลึกเลยเชียว
หลายมื้อ
เออ แม่นบ่ได้ทุกคนแม่นข้าวๆสมาตูมมาตูมนี่
อืม
เฮ้ย
ข้าวทำนี้ก้อนนี่ก้อนนี่แหละ
จักแล้ว
กินข้าวมาแซ่บได้กินข้าวมาทอน
แม่นบ่เด
กินข้าวมาแซ่บ
้ ขี้เฮาบ่ทอน
กินข้าวมาทอนกินข้าวมาแซ่บ
พี่ลึกแล้วซั่นเ
ไปเห็นกันหลายมื้อแล้วพ่อแล้วไปจักแกงเห็ดเนาะ
สุกแล้วบ่
เบิ่งดูแกงเห็ดฮ้อนๆซีมแล้วแซ่บ
แซ่บบ่เด้เนาะ
<laughs> แซ่บตูบ่ซีมปะ
ซีบเองแซ่บเองซะเนาะ
เดี๋ยวข้าวแห้งได้ปะจักยาหมูอิ่มอยู่นี่นะ
<laughs> เยอะเข้าผู้เยอะเข้าก็มีเลย
อยู่เนาะข้าวง่ายนะบ่ทากันกินเลยยายบ่ทันเฮ็ด
ไปหาเห็ดมืดมือมันนี้เนี่ย
หาเฮ็ดเป็นมือ ไปตอนเช้าน่ะได้น้อยเดียวนึงบ่จักบ่อนหาเช้าเมมาเวลาพาไปจังไดได้
โอ้ เอา ไปได้ ได้ใช่ไหมครับ
ไปได้อยู่พวกแคมห้วยพวก
หาจ้ะ
ลงน้ำลงไปเลยสิไปหาเฮ็ดกะลุยน้ำลุยท้าไปน้ำเพ่งแงวเพ่งก้น
ตักสักถ้วยเฮ้ย
สองถ้วย
อืม
มีหอยพร้อม
หอยเลยนะสุกกับเจอที่เฮ้ย
สุก
ต้มพร้อมเดียวกับเห็ดแล้วนะอย่าว่าต้มหอยก่อนต้มสุกตัวฮะแล้วก็มาพึกซะ
สุกอยู่แล้ว
เนี่ยเจอ
บางหึงนะบ่สุกก็ตะเว้นห้อยปลายกระซะโอ้ยเขาพาเว้านั่นนั่น
ตะเวนห้อยปกกระซะนะเด้อ
<laughs> เห็นแบบจักเลยเขาเขาเว้ามาแตะเก้าเลย
พอได้ไปจากเฮ้ย
เราเขาพาเว้า
พอได้ไปจากเอาสลุนแล้ว
เอาปะ
อืมจ้ะ
พร้อมเสิร์ฟพร้อมกินมีมาแต่งแต่งกันแล้วแล้วซอยจักหน่อย
มามามา
แกงเฮ็ดแกงเฮ็ด
มาแล้วทุกคนเด้อกินข้าวนำกันมาแซ่บๆนำกัน
มา ลองซีมึงดูบัดนี้
แกงเห็ด
แซ่บๆเลยทุกคนเลย
มานางลง
ฝีมือของ SaoAir
มา
สุดยอดบ่แพ้
ฮะ
บ่แพ้ห้าวซ้ำฝีมือตน
ฮะ แม่นบ่เฮ็ดเข้มปื้อสิยะ
<laughs> บ่อันนี้แซ่บ
อืมนี่ค่อย
เฮ็ดนำสองโบยแล้ว SaoAir เฮ็ดนี่สิ
นี่ค่อยแซ่บค่อยแซ่บ
เฮ็ดสองโบยแล้วนี่สิ
อ่าคือคำใหญ่ใช่แซ่บบ่แซ่บบ่
อืม อืมโอเคอยู่
แค่แรกก็มือขึ้นด่านแล้วใช่บ่
อืมหลายอยู่
<laughs> ลื่นไหล
อืมเอามาบุ่งนะมันบ่ได้เอาบุ่งบุ่งบุ่งอืม
ไอ้โม่ยเขาได้มั้ยเนาะบริษัทเขา
ใช่เหรอ
มันมีดอกกูบ่ได้นะได้หันเขาผู้น้อยผู้หลายได้ผู้คนผู้เบิ่งผู้ซ่านขันไปหานะนะ
อืม อืม
ได้
น้ำมันเออ
ได้ซื้อนี่นะ
หอนๆเลยเนาะ
ซื้อซื้อมันไปหามันมันก็เอาลูกมัน
แซ่บ
เพอ
เฮ็ดน้ำมันจะซื้อ
หืม
มาน้ำมัน
น้ำคำใหญ่ๆเดี๋ยวเขา
น้ำมันจะ
จะให้จะข้าวแห้งให้น้ำความหม้อ
เพื่อว่าได้เห็ดมื้อนี้นะได้หลายได้นะเพื่อว่าได้เห็ดนะโตบ่
เข้าละ
ฮะแม่นบ่
เครื่องทองเป่านะ
จักแหละเบิ่งทรงคือสิบ่แม่นแหละเบิ่งทรงคือสิบ่แม่นดอกSaoAir ได้เห็ดคือว่าแชทไปสาวแล้วซื้อบ่ทันได้เฮ็ดจักดอกซุเนาะวะ
แม่น <laughs> ไปตอนแรกเด้
จักแหละแม่นบ่เด้บ่แล้วเห็นน้อยนำติ๊งมาว่าเอ็ดกองไอ้ยะอยู่อันแหละ <laughs> แม่นบ่
ตอนได้ไปถ่ายเลย
จักนี่แม่นบ่น้อ
ตอนได้ไปถ่ายช่วงเฮอตอนไปเอา
เดี๋ยวเลิกกระทะติดตามเบิ่งในคลิปพู้นแหล้วความความจริงสิเปิดเผย
มืออื่นเด้อมืออื่น มืออื่น
แกงเห็ดสองถ้วยยะนี่
ตอนเฮาตอนเฮาแล้วเต็มคำเต็มคำอยู่หม้อกันยัง
อืม
ยาบุอิ่มแกงหลายๆนี่เจริญบ่ท่านเฮ็ดนะ
หึ
เอาเบิ่งดูปาเอาไปเสื่องนี่นะทุกคนเอาไปเสื่องไว้เลยบ่
อืม <laughs>
มาเอาเฮ็ดละมือวะเนี่ย
เออมาเห็ด
เอาใส่ถุงเขาแล้วอะไรเฮ็ดบ่ท่อนนะ
กินข้าวอิ่มก็มาเบิ่งเห็ดทุกคนเลย
นี่
มีSaoAir เพิ่นอ่าเอาเห็ดเธอแล้วทุกคนนี่เพิ่มเบิ่งหลายๆหนึงว่าใส่เธอเอาพอแต่พอได้แกงน้ำเธอแล้ว
เอามาเพิ่มไม่ยาอะไร
อันนี้เอาเฮาติ
เออ บ่ตัวกินแล้ว
นี่แหละ
ตัวกินแล้วเด้นะกะไว้มาเพิ่มไม่ยา
อืม
นี่
ที่เล็กลิ้ SaoAir
เด้ทุกคน
SaoAir แพงยาเนาะ
แพงยากว่านะ
อันนี้เนี่ย
นี่
เอาเฮาเจ้าของ
นี่อันนี้ห้าวก็เอาไว้โคกเมื่อเช้าทุกคน
ป๊าดโคหลายคนนี้ติ
มันกินหลายคนเด้
อ่าไม่ได้แค่ซะ
ทุกคนห้าวกินข้าวกินน้ำอิ่มเลยนะมาทอดพอกาซิเมอร์แล้ววันนี้นะ
นี่ได้เห็ดหลายแล้วทุกคนเลย
เฮ็ดกะเอาเฮือเต็มทุกอย่างนะ
เต็มทุกอย่างเนี่ยเอาพอดีSaoAir เพิ่นแพงยา
เอามาเฮือยาทุกคนเลย
เอามาเฮยา
ยายาบ่ได้กินวันนี้เฮากะสีจะลงไปหาอาบน้ำในคลิปนี้กะสีจะขอฝากไว้แต่ส่ำนี้ทุกคนเด้อพอกันในคลิปต่อไปสบายดี
สบายดี